เคยค่ะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะ รัฐบาลนะคะได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะเป็นสิทธิ์อะไรบ้าง กลุ่มไหนอายุเท่าไหร่ได้อย่างไรนะคะ คลิปนี้สรุปมาให้ฟังแล้ว ก่อนไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะจากรองโฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีนะคะ หรือว่าคุณรัชดาธนาดิเรกนั่นเองนะคะเขาได้เปิดเผยไว้นะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีความห่วงใยสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เร่งดำเนินการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้อยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ โดยในปีนี้เนี่ยปี 2565 นะคะมีผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีเนี่ยจำนวน 12 ล้านคนนะคะ จากประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณ 66 ล้านคนค่ะ ก็คิดเป็น 80% นะคะทั้งนี้นะคะ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.เนี่ยได้เข้าดูแลผู้ป่วยสูงอายุผ่านสิทธิ์ตามโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิ์บัตรทองนะคะ ครอบคลุมการรักษาพยาบาล แล้วก็บริการสาธารณสุขที่จำเป็นสำหรับในปีงบประมาณ 2566 นะคะ สปสช.เนี่ยได้เพิ่มสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุในรายการจ่ายตามบริการดังนี้นะ ก็คือสิทธิที่ผู้สูงอายุนะคะจะได้รับเพิ่มเลยนะคะ ตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเอง หรือเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะคะ จะต้องรู้เลยว่าผู้สูงอายุนั้นนะคะมีสิทธิ์ได้รับอะไรบ้างนะคะ บริการวัคซีนป้องกันโรค วัคซีนคอตีบและบาดทะยัก วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป บริการคัดกรองตามความเสี่ยงนะคะ ได้แก่ประเมินภาวะโภชนาการ โรคซึมเศร้า เบาหวาน ความดันโลหิต โรคหัวใจนะคะ และหลอดเลือด HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจหาเลือดในอุจจาระนะคะการตรวจเนื้อเยื่อในช่องปาก ในกรณีพบรอยโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปาก การกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งเต้านมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสายตรงนะคะ แล้วก็คัดกรองวัณโรคใน 7 กลุ่มเสี่ยง ด้วยการเอ็กซเรย์ปอดในผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปที่สูบบุหรี่หรือมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ รวมไปถึงบริการทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งในปี 66 นะคะ แล้วก็ 67 เนี่ย สปสช.นะคะ ได้ร่วมโครงการฟันเทียม รากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษานะคะ 28 กรกฎาคม ปี 67 ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการใส่ฟันเทียม และรากฟันเทียมกรณีที่ฟันเทียมไม่สามารถยึดติดเหงือกได้นะคะ ทั้งนี้นะคะเขาก็ได้บอกไว้ว่ารัฐบาลนะคะมีความห่วงใยผู้สูงอายุ แล้วก็ มุ่งหวังให้มีคุณภาพชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่ดีนะคะ จึงได้จัดสิทธิประโยชน์บริการที่ครอบคลุมมากขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลที่ดีนะคะ โดยเฉพาะบริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคนะคะ เพื่อชะลอความเจ็บป่วยค่ะ เป็นมาตรการสำหรับการรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุนะคะ ที่จะได้รับทราบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ ในสิทธิบัตรทอง รวมไปถึงผู้ดูแลบ้านไหนมีผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นข้อมูลจำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องรู้เพื่อรับสวัสดิการจากทางรัฐนั่นเองนะคะได้ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ